คั้วหมูใส่อัน บักเขือเนาะค่ะพี่น้องมัน คั้วหมูใส่ มะเขือ พริกกระเทียมตะไคร้ที่ตำไว้จ้าขาดบ่ได้ค่ะ หมูสับหมูบดนี่แหละจ้าพี่น้อง คั้วหมูใส่ผักเนาะค่ะ คั่วหอมเครื่องแล้วจะค่อย ปรุงนะจ๊ะเนาะ นี่อันนี้พริกไทย พริกไทยข่าใบมะกรูดพริกไทยนี่อัดแข็งไว้เนาะจ้ะเนาะซื้อมาอันงวดที่แล้ว คั่วแห้งหอมเขาพริกเขาอันเครื่องแล้วก็นี่พี่น้องเติมน้ำได้บัดนี้ น้ำกับน้ำล้างครกนี่เด้อจ้า เติมน้ำลงไปจักหน่อยจ้ะ พอได้สดนะจ๊ะเนาะเป็นคนมักสดน้ำเลยใส่หลาย อันนี้ขั่วใส่บักเขือเนาะค่ะขั่วใส่บักเขือแล้วก็ดอกกระหล่ำ ขั่วใส่บักเขือลายแล้วก็ดอกกระหล่ำเนาะจ้ะดอกกระหล่ำขาว นี่ ใส่ใบมะกรูดข่าพริกไทยลงไปจ้ะ อันนี้ว่าเป็นอ่อมนะจ้ะพี่น้องคันอ่อมนี่สิใส่ผักชีลาวกับต้นหอมจ้ะอันนี้เฮ็ดเป็นขั่ว คั้วหมูบดว่าซั่นเถาะ คั้วหมูบดเอาปิดฝาให้ร้อยเดือดก็จะค่อยปรุงเครื่องใส่ผักเนาะค่ะ เฮ้ยเดือดแล้วจ้ะพี่น้องปรุงเกลือเลยค่ะมันนี่ใส่เกลือเนาะค่ะขั่วดิใส่เกลือนะจ๊ะ แล้วก็ชูรสจ้า สองช้อนชาแล้วก็น้ำปลาค่ะแค่นี้แหละค่ะน้ำปลาแดกก็บ่ใส่ค่ะขั่วเนาะค่ะเนาะ นี่ใส่บักเขือกับอันนี้ลงไปเลยจ้ะ กับดอกกระหล่ำขาวลงไปเลยจ้ะ อาหารอีสานอยู่ต่างแดนคั้วหมูบด ขั่วแบบมีน้ำจักหน่อยพอได้สดเนาะจ้ะ คันอ่อมก็สิใส่ผักชีลาวต้นหอมเนาะค่ะแต่อันนี้เฮ็ดเป็นแบบขั่วแบบ ใส่ขั่วใส่บักเขือลายเท่านี้ล่ะ ใส่พริกไทยหอมๆพอได้สดน้ำ มันนี่สิตำถั่วแปบค่ะพี่น้องถั่วแปบฝรั่งเนาะค่ะนี่ตำแซ่บก็ยังถั่วฝักยาวบ้านเฮาล่ะค่ะตำพริกกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะจ้า นี่ถั่วแปบลงไปจ้า ตำเผ็ดๆ ใส่ชูรสลงไปน้ำค่ะ สามช้อนถั่วแปบอันนี้ถั่วแปบยาวนี่แซ่บเด้อพี่น้องตำ น้องคนก็สิว่าแซ่บกว่าถั่วฝักยาวบ้านเฮาพุ่นล่ะ แต่ทางนี้ก็ว่าแซ่บคือกันค่ะตำกินดูอยู่แต่แต่บ่ค่อยได้อัดคลิปเนาะค่ะเวลาคืออยากจึงตำสิแหม ถั่วแปบฝรั่งตำแบบใส่น้ำปลาร้านัวๆ กินสดกับป่นกับแจ่วก็แซ่บคือกัน หรือว่าสิลวกผ่านน้ำร้อนจักหน่อยก็ได้จ้ะแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง ปลาร้าปลาซิวอ่าวหน่อยเนาะจ้ะ อาหารอีสานอยู่ต่างแดนใส่มะเขือเทศใส่บักนาวลงไปค่ะมะเขือเทศ มะนาว ทางนี้มักกินตำบ่ใส่น้ำตาลเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ บางบางคนก็สิมักตำใส่น้ำตาลแต่ว่าข่อยมักกินแบบลางเทื่อก็ใส่ยังยามคิดอยาก จังซั่นค่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ส่วนมากก็สิตำบ่ค่อยใส่น้ำตาลค่ะคันไปใส่น้ำตาลก็คือสิกินตำไทยจังซี่นะคะพี่น้องมันออกเปรี้ยวหวานแต่ตำอ่ะตำถั่วตำบักหุ่งสิข่อยสิบ่ค่อยมักใส่น้ำตาลเนาะจ้ะ ได้ความนัว บ่อะไรใหญ่ฮะ อืมพอดีแล้ว ตักตักตัก เรียบร้อยจ้านี่ ไปเบิ่ง เดือดแล้วบาดนี่ก็สิใส่ ผักใบเลื่อยเนาะค่ะหรือผักชีฝรั่งแล้วก็หัวหอมแดงลงไปค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ อืมถ้าได้กินก็อยากซดน้ำแล้ว แล้วคนเป็นขัวมันสิใส่น้ำน้อยเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าทางนี้เป็นคนมักซดน้ำก็เลยใส่น้ำหลายนิดจักหน่อยจ้ะนี่เห็นบ่ อืม หอมห่วยๆมาดิ ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟไปกินกันเลยค่ะไป มาบัดนี้มากินค่ะพี่น้องนี่ มีส้มหมูนะจ๊ะส้มหมูตำถั่วแปบ คั้วหมูบดจ้ะ แซ่บๆมันก่อนนะ อันนี้ส้มหมูนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดไป ส้มหมู ตำถั่วแปบฝรั่งแล้วก็ คั้วหมูบดนะจ๊ะนี่ อ่ะซิมซิมซิม แซ่บๆพี่น้อง ส้มหมู พริกหน่วย อืม ตำถั่วแปบ แซ่บ แซ่บจ้ะ อันนี้พี่น้องเห็นมาจากว่าเห็นน้องกินหรอกเนาะ ว่าตั้งกล้องไว้อันนี้ อืม พริกไทย ส้มหมูกำลังส้มพอดีกิน